บัดนี้วันที่24มีนาคม2568เป็นครั้งที่81ของพระเจ้าในธนาวาศูน55ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอจริยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติรูกได้มีสมาธิจดจ่อในผลเพรชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทชุมนุมเทวดาสมันตาจาักราากวาเรสุตราขาันตุเทวดาสาัทธรรมมุนีราชาส,าสัสนันตุสัคโมกทังสาเคาเมจุรุเปคิริศิขรัตเตเตยจันตาริเขวิมาเนธีเปรเถจา,าเมตะรุวนณะคาหาเนเคหาวัตุมะหิเขเตภุม,มาเจนตุเทวาชาลาธาระวิสเมยักขะคันทพนาคาติทันตาสันติเกยักมุนีวราระวจจณังสาธาวเมสุนันตุ ทำมัสวนาการุญยัมพัททนตาทำมัสวนาการุอายมามพัททนตาทำมัสวนาการ like no <mon> ุญยัมพัทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการรนะพุทธทางอภิปูชยามะอิมินาสการรนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสการรนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราพระรัตนตรัยอรังสัมมาสัมพุทโธพระขวาพุทธทางพระควันตังอภิวาเทมิสวาฆาโตพระบวตาธโมธรรมังนัมบัสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคซังคัง,งนามังบทที่4บทส่วนนมังการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่หบทสวดไตรสาราคมนาปาถะพุทธังสารังคชามีธรรมังสารังคชามีสร้างครังสารังคชามีทุติยามีพุทธังสารังคชามีทุติยามีธรรมังสารังคชามีทุติยามีสร้างคังสารังคชามีตาติยามีพุทธังสารังคชามีตาติยามีธรรมังสานังคชามีตาติยามีสร้างครังสารังคชามีบทที่หบทสวดสจจกริยาคาถา นาถิเมสานังอันยังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุทิมโคตุสัพพทานาถิเมสานังอันยญญทำโมเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุทิมโคตุสัพพทานาถิเมสานังอันยังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุทิมโคตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังพระกวาสังเกตสุวิหารติเกปิวัตุสมิงมหาวเนมหาตาิสังเกนะ สัตทิมันจะมัตติหิพิคุสตเตห um <tenha S 3> ิสัพเพวะรันเตหิท้าสหิจะโลกาธาตุหิเทวทายเยปุยะสันนิวิตาหุนตีภาพวัต่งทัศนายยะพิคุสังคันจาอัตะโคจตุนังสุธาภสษายิกานังเทวานังเอตัพัทหัวีอายังโขพระควาสักเกสุวิหารติกะปิวัตถุกะปิและวัตถุมหิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเขนาสัตทิมันจะมัตติหิพิคุสเตหิสัพเพวะรันเตหิท้าสหิจะโลกาธาตุหิเทวตายเยปุยะสันนิวิตาหุนตีภาพตังทันต่างทันจายนนุัย <h epher> เตนุปสังกมยามอุปสังคกรมิตวาภควโตสันติเกปจเคขถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยถาปีนามะพละวาปุริโสสมาชิตังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาดิตังวาพาหังสามินเชยะเอวามีวัสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภควตโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพระวันตังอภิบาเทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตโคเอกาเทวตาพระวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมายโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตมหาอิทมังธรรมสมัยยังพัศคิตาเยวะอภารยาที่สังคติอัตโควปราเทวตาพระวโตสันติเกมังค่าถังอภาษีตตระพิขัโบสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมมกมังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอิทยาณิระขันดีบันธิตาติอัตขัวปราเทวตาพระวโตสันติเกมังค่าถังอภาษียิวาขีลังเชตวาปลีขัง อินทาขี่ลังโอหาจอมม่เมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนัคาติอัตขวปราเทวตาปักวโตสันติเกมังคาถังภาสิเยเกจิพุทธังสรารนังคาตาเสนา,นาเตขามีสันติอปัยภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวากายังปาริรูปเปสันติติอัตโวพะพัวาพี่ขวมันเตสีเยคูยเยนะพิขเวทัสสสุโลกธาตุสูเทวตา สันนิปริตาหัวติตถาคตังทัศนัยาพิคุสังคันจะเยปิเตพิขเวอเหสูงอัติตามัฏฐานังอรหันโตสมาสัพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปัลลมายีวเทวตาสันนิปริตาอเหสูงเสยยถาปีไมหังเอตระหิเยปิเตพิขเวภวิสันติอาณาตค้มัตฐานังอาณาคตมัฏฐานังอรหันโตสมาสัพุทธังเตสัมปิภควันตานังเอตปัลลมายีวเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยยถาปีไมหังเอตระหิอาเจคิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิ กิตติยศามิพิกเวเทวกายานางังนามานิเทสิสามิพิกเวเทวกายานางังนามานิตังสุนาถาสาธุคังมนักสิกโรธาภาสิสามิเตเอวัมพันเตติโเขเตพิกขูภะวัตตัปัจจโสสูงภะควาอิตัทะโวจะสีโลกับนุกัสสามิยัตถภูมิมาตัทธสิตาเยสิตาคิเดเรื่องขพรังปงหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสาลีนาโลมาหังสาวิสัมพุโนโอ,โอทตาตมนาาัสสาสุธา มปะสันนัมานาพิลาพิญโยปัญจสตยิยัตวาวนเนกาปิราาัตเวตัตโตอมันตยิสัฏฐาสาวกเกสานิรเตเท,เทวกายาพิกันตาเตวิชานาะถาพิกโวเตจัลวมุงพุทธทาพุทธตวาพุทธศาสานัสนังเตสัมปาตุระขุญานังอมนุสานันทสานังอภิอเกสตามัทธคุงสหัสังอัฏฐสัตตเรีสตังเอเกสหาสานังอมนุสานมมัทสุงอภิเกนันัตมัทธคุงท,ทิสาสัพภาพุตตาหุงทันจัตสภังปิญญาวะกิตวานะจักุมา ตระตัวอมันตยิสัทธาสาวกเเสตานีรัเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิกโวเยบูหังกิตยิสามิขีราหิอนุบุคโสสตัสหัสสาวยขาปุมากาบิรัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาันโตยะสสินโนมุธมานาพิกามุงพิขูนังสมิติงวันังชาสหัสสาเหมวตายัขานานาตโตโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาันโตยะสสินโนมุธมานาพิกามุงพิขูนังสมิติงวันังสาตาขีราติสหัสสาวะยขานานาตโตโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนโมมานาิบังนิติวัง อิเจเตโซราสสหัสายะขานานะต่อนิโนยที่มันโตชติมันโตวันนะมันโตยะสุสินโนมุตมานาภิกขมุวิกุนังสมิตติวันังเมสามิตาปัญจสตายะขานานะต่อนิโนยที่มันโตชติมันโตวันนะมันโตยะสุสินโนมุตมานาภิกขมุงิกขุนนางสมิตติวันังคุมพีโอราชักการหโกเวปุลสานิเวสนังพีโยนางสตาสหัสังยะขานางอาทิปยิรุปาสติคุมพีโอราชักการหโกโสปะคัสมิตติวันังปุริมันจะตทิสังราชาท่ตตรัโธปะษาสติ อันทัพพานังอธิปติมหาราชายสิโสปุตตาปิตาสาผาโวินธนามามาปลายอิทิมันโตชิติมันโตวันนัมันโตยศสิโนโมตมานาพิกามุงพิคุนในสมิติวานังถ้ากินันจะที่สังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธารังอธิปติมหาราชายสิโสปุตตาปิตาสาผาโวินธนามามาปลายทิมันโตชิติมันโตวันนัมันโตยศสิโนโมตมานาพิกามุงพิคุนในสมิติวานัง ปัติชิมันจะที่สังราชาวิรุปปภูภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชาปัสสัสสีโสพุทธาปิตาสาภาวุนธนามามาภลายที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธมานาพิการมุงพิขูนังสมิติงวันังอุตรันจะที่สังราชาุวิรุต์ภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชาปัสสิโสพุทธาปิตาสาภาวุนธนามามาภลายที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธมานาพิการมุงพิขูนังสมิติงวันัง กรีมาทิสังทตาะโถทักีนาวิรุทธโกปชิเมนาวิรุปโคุูเบโรตระังทิสังสัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิศาทัธรมานาถังส่วนวเนกาปิรัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสัธามายากูเตนทุเวเตนทุวิปูจัวิปูโตสหสันธนูกรมเสียโจากินุคันธุนิคันธุจัปนาโทโอปมัญโยจาเทวสุโตจามาตลิจิตเสเสโนจาคันทะโคนจนณโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวติมพะรูสุริยะวชานสา เอเตจันเยจาราชาโนคันทภาสหราชพิโมทมานาพิการมุงพิขูนาสมิติงวนังอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมภาลัสตราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตรรฐาจาอาคูนาคายยสสิโนเอราวัโนมหานาโคสุปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสสหารันติที่พาทิชาปักขีวิสัจจักขูเวหายาสาเตวานมัชปัตตาจิตตราสุปนาอิติเตสานัง อาภยันตทานานาคราชานมาสีสุปันนโตเขมมะมากาสีพุทโธสันหาหิวาใจหิปะยันตานาคาสุปันนาสาระมกังสุพุทธังชีตาวาริชีรหัตเถนะสม,มุทังอสุราสีตาภาตโรวาสวัสเตเตอ,อิทิ่บรโตัยสะสสิโนการละกัญชามหาพิสมาอาสุราทานาเวขาสาเวปาจิติสุจดิจจามหาราโธนโมจิสหสะสตันจาริปุตตานาังสภเ,เวโรจานามากา สันในหิตรวารพระลิงเสนางราหุพระธรรมุปาข้ามงสมโยธานิพัทธันเตภิขุนังสมิตริงวะนังอาโปจะเทวาปัทภีจเตโชว,วายุตถาข้ามงวรุณาวารุณาเทวาสม,มุมจะยัสสาสหะเมตตาก้านากายิกาอาคูเทวายัสสินโนท่าเสตเตทาทากายาสัพเพนานะตโยโนยที่มันโตชติมันโตว,วันน้มันโตยัสสิโนโมทัม,มานาภิกขามงุงภิขุนังสมิตริงวะนังเวนทุจเทวาสหารีจะอสมาจะทุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุราคต นักขัตตานิปุระคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโสเสโธสกุปปาคาปุรินทะโธทักษิเตธาทากายาสเปียนานาโตเนโนที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสิโนโมทมานาภิกขะมุงพิคูนังสมิติงวนังอาถาคูสาปูเทวาชาลามากิสิคาริวานิกกาจะโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมมาจะอจุกาจะอนิชกาสุริย่ลุจิลาอาคูอาคูวาสปะเนศสิโนทสกษิเตธารากายาสเปียนานาโตเนโนที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสิโนโมทมานาภิกััมมงภิกขะ สมานามหาสมานามนุสสามุสุตตมาคิธาปานุชิกาอาคูอาคูมโนตุชิกาประธาคูหฤโยเทวาเยจโรหิตาวเสโนปาราขามหาปาราขาอาคูเทวยะสัจสิโนทัศสตีทัศธากายาสะเพนานาตโตอินโหนที่มันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสสิโนมธมานาพิกัมมุพิคุณาสิมิติวะนังสุกายกรุมหาอรุณาอาคูเวคณะสาสหะกุฏายตขัยหาปัโมขาคูเทวะพิจักขนาสัทธามัตตาอาหารข้ชาพิสกาจยะสัจสิโนธานัญญาอาชาปัชโนโยทิสาอภีวัสติ เสตีธาธายาสเพีนาตโวนิโนที่มันโตชุติมันโตวนนมันตัวยศิโนมุทมานาภิกขมุงภิกุนังสมิติงวะนังเขมิยาติตายามาการตกาจายศสิโนสิงหพะตากาอามเสถาชติได้มาจะอาสวานิมารติโนอาคูอาถาคูไปนิมิตาเสตีธาธายาสเพีนาตโตนิโนยีที่มันโตชุติมันโตวนนมันตัวยศสิโนมุทมานาภิกขมุงภิกุนังสมิติงวะนังสัตเทเตเทวิภิกายาสเพีนาตโตนิโนนามันวะเยนะอาคันจุญเยจันยีตัสิสาสหะปวุธชาติิมััคคลงโอเตินมานสวังงทเขโมตารัันคง สันธวะอสีตาติตันสุภามาปรมัตโตจ่าปุตตาอิทิมาโตสหาสันังกุมารโรติโสจ่าสุปะฆะสมิติงวะนังสหัสพามะลูกานางมหาพรามาทิติตะติอุปายนุชติมันโตทิ่สมากายเยสสินโสฆาเสถาอิสราอาคูปเจกะวะสวัตติโธเทสัจจามัชชโตอาคาหาริโตปวัลิตาริโตเตจัสเพียพิกัรเตสินเทเทเวสัพพมะเกมารเสนาพิกามิปาสาหกภนษสบรมทติยังเอธะขนาะทะพันทะทะไรเคณะมัทมุทุโธสมันตาปิลิวาเรธะมาโวมุนจิตาปกจินังอิติตถามหาเสโนกานาเฮส กาหาเสนางอเปสยยปานินาปานินาตาลมาหจัสรังกตวาระเพระวังนิถาปุสโกเมโคธนยนัญโตสุวิชโกตถาสุปัจจุทวาติสังคุโตสยามวเสตันจัสพังพินญยาวาคิตวานาจักขุมาตตัวมันตยิสัทถาสาวกเเสัตเนรเตมารเสนาพิจันตาเตวิชานาถพิกวโวเตจะอาตามมกรุสุตระบาุริศาสนางวีตราเเคหิปกามุงเนสังรมามปิอินชยุงสเเวิตาสังขามาพยาติตายสัสิโนมทันติสหภูเตหิสาวกกาเตชเนสุตาติ บทที่8บทสวดธรรมจักรกับพระตโนทุลเอวามีสุตังเอกังสมัยยังพระกวาภารัสยังวิหารติอิสิปตนมิขะไทยยตระรักโหปพระวาปัญจพิกิเยพิ่ขุมันเตสีเทวเมีพิฆเวอันตาปะาชิเตนะนัเสวิถพายโยจายังกาเมสุกามัสุขานิการโยโคฮิโนคามโมโปตุชนิโกอนัริโยอนัตสันติโตโยจายังอัตตะกิเตมิถานิโนโยโคทุโขอนัริโยอนัตสันติโตเอเตเตพิฆเวอุโภอันเตอนุปะคัมมะมัชชิมาปฏิปทาตถาเขเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญาสัมโพธายานิพันนิพานายะสังวตติกัตมาจัสมาพิฆเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตและภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายานิพพานายะสังวตติอายะเมวะอริโยอัตถคิโกะมคโคเซยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกโปสัมมาวาจาสัมมากรรมตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ พายังโขสาพิคเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะเป็นสัมพุทธาชักุกรณียาณะกรดีอุสสะปะยะอภิญญายาสัมพูทยานิพัญยะสังวัตติอีทางโขงปณะพิคเวทุกขังนถจังชาติปีทุกขาชาลาปีทุกขามะนำปีทุกขังโซกับริเทวะทุกขาโทม,มานะสุปายาสาปีทุกขา อปิเยหิสัพโยโคทุกโขอปิเยหิวิปโยโคทุกโขยังปิีชังนัลภัตติตังปีทุกขงังสักคิเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขาอิทังโขปะนะพิฆเวทุกขาสามุทโยอริจจังยายังตันหาโปโนภาภิกาน,านัน,นทิราคะสหคตาตตระตตตะราที่นันทิโสยติทงังกามตันหาภาวะตันหาวิภวตันหาอิทังโขปะนะพิฆเวทุกขานิโรโธอริจจังโยตัสสาเยวะตันหายะอเสสะวิลาคะนิโรโธจารโขปติ ปฏินิสโคมุติอนาลโยอิทังโขปนาพิกเวทุขานิโรธาคามินีปฏิปทาได้จัดจังอายะมีวะอริโยะทางคิดโคมะโคเสยิธิทางสมาธิติสมาสังกโปสามะปัญญาสามากัมมันโตสามาชิวสามาวายามูสมาสติสมาสมาธิอิทังทุกขังนิจจันติเมพิฆเวปุเพอนันตนสุเตสุธเมสุตะคุงทัปาธิยานังทัปาธิปัญญาทัปาธิวิชาวทัปาธิอะโลโกทัปาธิตั้งโขไปทังทุกขังนิจจังปริญญาเยนติเมพิฆเวปุเพอนันตนสุเตสุธเมสุ จากขุงทัปปะทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาธทปาะทิอโรโกธัปปะทิตั้งโขปริทังทุขังอริจจังปริญญาตันติเมพิกเวปุเพอรันตสุเตสุธรมเมสุจากขุงทัปปะทิยานังทัปปะทิปัญญาทุทปาทิวิชาวทปาะทิอโลโกธัปปะทิอฏิทังทุกขะสมุทโยอริจจัปตนติเมพิกเวปุเพอรัญตสุเตสุธรมเมสุจากขุงทปปะทิยานังอุปปาทิปัญญาอุปปาทิวิชาวทกปปาทิอรัถโกทัปปะทิตั้งโขปฏิท จัุทัปปาทิญาณังทัปปาิปัญญาทัปปาิวิชาทัปปาทิโลกูทัปปาิตังโมไปทางทุกขะสมุทโยอริสจังปะหินันติเมพิกเวปุเพอนนุสุเตสุทมเมสุจักคุงทัปปาทิญาณังบุทัปปาทิปัญญาทัปปาทิวิชาทัปปาิโลกูทัปปาทิทางทุกขะนิโรโทอริสจังติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุทมเมสุจักขุงทัปปาทิญาณังบุทัปปาทิปัญญาทัปปะทิวิชาทัปปะทิโลกุทัปปะทิตัุ จากขุงทัปาทิยานังทัพปาทิปัญญาทัปาทิวิชาทัปาทิอโลโก้ทัปาทิตั้งโขไปในทางทุกขานิโรธโทอริจจังอริยสัจจังสัจฉิกัตติติมีพิกเวบุเพออนันตสุเตสุทะเมสุจากขุงทัปาทิยานังทัพปาทิปัญญาทัปาทิวิชาทัปาทิอโลโก้ทัปาทิ่มีทางทุกขานิโรธทัามินีปฏิปทาได้จจังติเมีพิกเวบุเพออนันตสุเตสุทะเมสุจากขุงทัปาทิยานังทัพปาทิปัญญาทัปาทิวิชาทัปาทิ่โลโกปั้ทิัพปทาท ภาเวตพันติเมพิกเวปุเพอนันตุสุเตสุธเมสุจะขุงทัพปาทิยานังทัพปาทิปัญญาทัพปาทิวิชาทัพปาทิอโลโกทัพปาทิตั้งขูไปได้ทางทุกขันที่โลทฆามิณีปฏิปทาได้จัดจังภาวิตติเมพิกเวปุเพอนันตุสุเตสุธเมสุจะขุงทัพปาทิยานังทัพปาทิปัญญาทัพปาทิวิชาทัพปาทิอโลโกทัพปาทิยาวะกีวันจะเป็นพิกเวเมสุจตุูจะสุอริจัดเจสุเอวันติปริวัตตังทวารทศการังเนธาปูตังยานันทชนังนาสุวิสุตังอโหสิิเนววตาหังพกเว สเทวะเกโรเกสมารเกสพมเกสสสนพรามานิยาปชายะเทวุนุสายะนุตรังสัมมาสัมโพธิ์ิงหรืออภิสังพุทโธปจัญญาสิงห์ญาตุจะขัวเมพิคเวอิเมสุจตุสุอิจจเจสุเอวันติปริวัตังทวารทศการังอัถาปูตังยานัตสนังสุวิสุธานอโหสิอัถาหังพิคเวสเทวะเกโรเกสมารเกสพมเกสสสนพรามานิยาปชายะเทวุนุสายะนุตรังสามมาสัมโพธิ์ิอภิสัมพุทโธปจัญญาสิงห์ยาตนจปนะเมทัสนังอุตตปาทิอกุปปาเมวิมุตติ ขยาบันติมาชาตินัติธานิปุณะปูนพระบติอิทัมมาบจะกภะวาอัตตมนาปัญจวัคคียาพิภูภควตโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสบินจัปนะเวยากาอนัสเมิงพัญญมาเนียยะสมโต,วตวควรทันยัสสะวิราชังวิตรามังธรรมจักขุงุตตปาทิยังกินจิสมุท,ยทัยธรรมมังสะพันตังนิโรธธรรมันติ ปพรติเตจัากพระขวตาธรรมจักเกผูมาเทวาสัตถมนุษสาเวสุงเอตัมพระขวตาภาณสิยังอิสิปตะเนมิกะทายเยนุตรังธรรมจักกังปพรติตังอปติวัตติยังสมณีนบาพระมณีนบาเทเวนวามารีนวาพระมุนาวางเกนทิวาโลกาสมินติผูมานังเทวานังสัตตังสุตวาจตุมมหาราชิกาเทวาสัตถมนุษสาเวสุงจตุมมหาราชกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวตินสาเทวาสัตถมนุษสาเวสุงตาวตินสานังเทวานังสัตตังสุตวา ยามาเทวาสัตธรรมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตถมนุสสาเวสุตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมมารตีเทวาสัตธรรมนุสสาเวสุนิมมารตินังเทวาสัตเทวานังสัตตังสุตวาปัลลมิมิตรวสตีเทวาสัตธรรมนุสสาเวสุปัลลมิมิตรวสตีนางเทวานางสัตตงสุตวาธรรมกายิกาเทวาสัตธรรมนุสสาเวสุเอตัมภควตาปาลัสิยันอิสิปตานิมิทายยนุตรังธรรมวจักการพอดิตังอปปติวติยังสมณีนาวาพรามณินา โลกัสมินติอิติหะเตนะเข็มคเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพัมมโลกาสะโทอภูเคข,ขัจฉิยันจะท่าสสาสีโลกธาตุสังกัมปีสัมปะกัมปีสัมปเวทิอัปมาโนจะโอราโรโอปโสโลเกปาตุระหงสีปฏิกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัถโภปขวาอุทา,า,านังอุทานีสีอัญญาสี วัตโผกวนทัญโยอัญญาสีวัตโผกวนทันโยติอิติหิหังอายสมโตกวนทัญสัอญยากวนทันโยเตวะนามังอโอสีติบทที่๙ทามสุติอิติปิโสพระวารหังสัมมาสัมพุทโธพิชชาจานะสัมปโนสุขตัโลกะวิูอนุตตโรภิสมาทานสติสัตถาเทวมนุสนาพุทโธภรกวาติบทที่10ธมสุติสวากขาโตพระวตาธรมโสนทิิโกกัลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญโกปจตังวิเดภญญโยหิติบทที่11สารุติสุปฏิปนุะก สามีติปติปโนภะควโตสาวกสังโฆยะที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัถริสับภุกลายเอสาวาโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปางหุเนยโยทักก ah um mm ินเยโยอัญชลีก hmm. mm ันยโยนตลัง hmm. ค oh ุญ um ักเกตังโลกัสสาติบทที่ยี่สิบสองสัคตวาสัคตวาพุทธรัตตังอุตตรรมอุตตมังวรังหิตังเทวนุสานังพุทธเตชีนาสุที่นานันตุปัฏฐานสเปทุขขาบุญสัมินตุเตสัคตวาธรรมะรัตตังอุตตรรมอุตมังวรังปาริละ ปะริราหุงปสัมมานางังธรรมเตชีนะสุทินานัสันตุปัตตวาสเพพายาวูสเมตุเตสักตัตะวาสังขารตนังโอจตังอุตมังวรังอ่าหุเนยังปราหุเนยังสังกเตชีนะสุทินานัสันตุปัตตวาสเพโรคาวูปสเมนตุเตบทที่สามพระคาถาชินะบัญชรุชายาสนากาตาพุทธาเฉตวามรารังสาวาหานางาสสพพังจตุสัจารสภารสังเยปิปิงสูนาราสภาตันหังกราราทยพุทธาธรรมิตินายการสเพปฏิจิตามัยหังมัตเกเตมุนิสารา สีเซปุิโตไมหังพุทโธธรรมโมททวิโรจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเรสาภุนะการโรหาทะเยเมรุโยหาทะเยเมอนุทุโธสารีปุตโตจะทะคิเนกุนัญโยปิติภาคัสมิงโมคาลาโนจามะเก กิเนศวันเนสวันเนมัยหังอาสุงอนันทราชภูรากัสปูจัมม ahan ามุขพาสุวรรณมสุตะเกอเคตตัวปิติภาคัศมิงสุโยพังการุนิสินโนสิริสัมปนนท์โสพิโตมุนิมุนขาวูกุมารกัสปูเทโรมาเฮสีจิตาวัฒโกโซมัยฮังวัฒเนนิจังปฏิชาคุนากรโณปุโนอังคุลิมาโรจะอุปารินาสิวารีเทระปัญจะอเมชะตาลัตเตติละกามามาเสสาสิติมหาเิระวิจิตาชินาสาวกกา Kita si timahati rasi tamantochi nora sasa nanta si datia china ahamangke sungsang asi, tahini medesutakang tace kang pachato asi, wame akuli manakang pantamu wara baitan sudakang asi sesa parganita, china na nausang hita kata patawa asi saminia yang nyentua nanta china tejasawa kijena. สท่าสัพพุตปัญเชลีชินปัญเชลามาจมิหิวิหารนตัมิตตเลสท่าปเรนตุมังสเตเตเปมหาบุริสาสภะอิเจวมันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปตะบัวธรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญเชลีเตบทที่สิบสี่ภาคประเสริฐภาคหุมหาการ พาห้องสารสพทิพย์เจษวาพุทธังตังคีเมฆลังอิตโคราเซนมารังทานาที่รรวิเทนาชิตวามินโทตันเตจสาพุุเตชมังคลานีมาราจีเรกมมะิมสัพพะติงโครัมปนาระวะกมมะามัทญาคังขันติสุตันตวิทนาชิตวาเมินโทตันติจสาพุุเตชมังคลานีนาราขีริงขเชาวังอติมตะปูตังทาวะขีจามัชนีวะจุทาโรนันตัง เมตตามพุทเธฆกวิทินาชิตตวามิยนโทตันเตจะสาพุตเตชะยมังคะลานีภูคิตตะขัดคามาติหันทาสุธาลนันตังทาวันติโยชนะพทั้งพลิมาละวันตังอิทิพิสรัตตะมโนชิตตวามิยนโทตันเตจะสาพุตเตชะยมังคะลานีกัตตวานะกัตถามุทะรังอิวะขะปิณิยาจินใายัตุทัพวัจนงชนะการเจมันเจสันเตณอโสมวิทินาชิตตวามิยนโทตันเตจะสาพุตเตชะยมังคะลานี สัจจังวิหายามติสัตะควาทะเกิตุงวัฒพิโรเบตตามนังอติอันทภุตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตตวามุนิโทตันเตจะซาปตุเตชัยมังคลานิอันโทปนันทภุชกังวิพุทังมหิดติงปุตเตนะเทสราภูชเกณฑามะเปยันโตอิทุประเทศสวิธินาจิตตวามุนิโทตันเตจะซาปตุเตชัยมังคลานิทุคาหาทิฏฐิผุ้ชเกนะสุธาธาหัตถังปรามังวิสุทธิชุติมิตรทีปกาพิธานังยาณคเทนะวิธินาจิตตวามุนิโทตันเตจะซาปตุเตชมังคลาาเตปิพุทธชยมังคะลาถาโโยวนิิเนสรเตมตตวานนนะเกาาวิ โมหังสุขังอธิขเมยนาโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายเสแปนนังปูเรตวาปารมีสภาปตุสมุตตมังเอเตนะสัตวเชนาคตุเตชัยมังคลังชาญโตโพธิยาโมเรศกยานังนันทโนเอวังตะบังวิเชวะโหหิชาโยสูชัยมังคะเลอปปราชิปัลังเกสีเสปะพิปุกคะเลภิเซเกสปุตทานังขปตโตมุตติสุนักตังสุมังคลังสุปะปตังสุลิตังสุขโนสมภุตโตจัสวิทังพรามาจาริสุปทักขิณังกายกรรมังวาจากรริังปทักขิณังปทักขิณังวโนกัม ปทักขินานิกตะวานะราพันตัเนเถปทักขิเนภาวาตูสัพพังคารังรักขันตูสัพเทปตาสัพพุทธ,ธานุภาเวนัสตาสโสตีภรวันตุเตภาวาตูสัพพังคารังรักขันตูสัพเทปตาสัพธรรมานุภาเวนัสตาสโสตีภรวันตุเตภาวาตูภาวาตูสัพพังคารังรักขันตูสัพเทปตาสัพสรงขานุภาเวนัสตาสโสตีภรวันตุเตบทที่สิบห้าปฏิทานคตถา ยาเทพบตาสันติวิหารวาสินีทูเปฆาเรโปที่ฆาเรตตหิงแตหิงตาธรรมทานเนนะพระวันตุปุชิตาสวดติงกรุณเตทาวิหารมัณฑะเลเทราจมัชฌานวากาจะพิขโวสารามิกาธานาปฏิอุป,ปัสกาข้ามาจะเทสานิข้ามาจะอิสาราสัป,ปานภปูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปิดจะอันทสัมภวาสังเสรทชาตาอัฐวูปปาติกานิยานิการธรรมวาวรางาาังปฏิจเตสเพปิดทุกขัสะกรุณตุสังขยังทาตุจิ ธาตุจีรังสตังธโมธรรมัราจปุคลาสังโฆหตุสมะโควะอัธายาจะหิตายะจะอัมเหรคตุสธรรมโมสเปปิธรรมจาริโนวุติพิงสป,ปาปูเนยามะทมเมอริยปเวทิเตปัศนาหตุสเป,ปปิปานิโนพุทธศาสนสัมมาทารังปเวจันโตกาเลเทวปวัสตุวุธิภาวายะสตานางังสัมมิทังเนตุเมทนิงมาตาบิตาจารชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมมิ เอวังธรรมเณรราชาโนปชาชังรักขันตุสัพพทาบทที่สิบหกเทวตาโยชนะคาถาทุกขปัตตาจาันทิทุกขาพยาปัตตาจาันทิพยาโสกปัตตาจันทิโสกาหัวตุสัพเพปิปาเนโนเอตาวาตาจามิหิสัมปทางปุญยะสมปทางสัสสพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทยะาสาาีลังรักขันตุสัสสพพทาภาวนาพิชตาหันตุขัจฉันตุเทวตาคาตาบทที่สิบเจ็ดสมังคะาคาถา โอตุสัพพังสุมังค์ขรังรักขัตตูสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสทีหุนตุนิรันตารังโอตุสัพพังสุมังค์ขรังรักขัตตูสัพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนะโสทีหุนตุนิรันตารังโอตุสัพพังสุมังค์ขรังรักขัตตูสัพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนะโสทีหุนตุนิรันตารังสัพเพพุทธาภรัปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจเตชินะละขังบันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรัปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจเตชีละขังบันธ สัพเพพุทธาพระปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตจีนั้นละหังมันด้สัพโสสัพเพพุทธาภระปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตจีนั้นละขังมันไมีสัพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตจีนั้นละหังมันไมีสัพโสสัพเพพุทธาภระปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตจีนั้นละหังมันไดมีสัพโส สัพเพพบุตรภรัตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจเตชีนัละัมมานิสปัสสสัพเพพธาพรภรัตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจเตชีนะละังมานิสปัโสสัพเพพบุตรภปัตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจเตชีนะละัมมานิสปพโสด้วยอนุภาพแห่งสัจธฐานอนุภาพแห่งความเพียรและสุโธแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสดงบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระธรรมเหล่านี้ ขอขาบสุขสวัสดีจงเกิดมีแกพ่พระเจ้าขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้พระเจ้าเจริญทั้งทางรูปและทางธรรมขอถวายเทวเถิดหมายเปิดนโนาริการสวดสัจธรรมและธรรมะเหล่าน,น,นี้เมื่อนโมธนารแล,ลมม้วเปิดในความให้แกพ่พระเจ้าโลกถึงมงคลพระปิตาย,ยอดเศียรีย์เตียนยอดเศรษฐีเปลี่ยนไหวครูหกแปดตลอดจนวัาถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยนภาพแห่งพระปริจงสำเร็จศัตว์สิทธุประการเถิดบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์ จริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอบนบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตทาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสำเ,เร็จเจริญรุ่งเรืองในท่าที่การงานชนะตบศัตว์และมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวาลสมบัต,บมบติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสานากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ แต่จเจริญด้วยจตัวฤาษีพิทักษ์ใช้ทั้งสีคือพายุวันนะสุขาพระเทินคนมาบุญกับโคกโหยสิธัญสาธุ